แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 26 มีนาคม 2566 เราจะมาอัปเดตตารางโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่กันนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2566 เป็นเดือนแรกสำหรับการเริ่มใช้สิทธิ์บัตรใหม่ บัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาอัปเดตกันว่ามีกี่รายการที่โอนเข้าบัตร โดยจะรับรวมนะคะ 1,565 บาทสำหรับเดือนเมษายนนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 ประจำเดือนเมษายนนะคะ กระทรวงการคลังจะโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเพื่อใช้แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนสำเร็จนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น 12,270,571 ราย โดยจะเริ่มใช้จ่ายวันแรก 1 เมษายนนะคะสำหรับวงเงินค่าใช้จ่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆเดือน มีจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,565 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งคาดว่าการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 66 วันเวลาการโอนไม่เปลี่ยนแปลงจากการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งก่อนนะคะ โดยรายละเอียดนะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือน ใช้จ่ายผ่านร้านธงฟ้าราคาประหยัด เริ่มใช้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน ค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน 750 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้า ตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดนะคะจำนวน 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะคะ เริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน ทุกวันที่ 18 ของเดือนนะคะ จะมีส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ นี่คือตารางโอนเงินประจำเดือนเมษายน 2566 สำหรับการเริ่มใช้บัตรใหม่ บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ